สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวาย สมาชิก GoodIdeaTV ที่เคารพทุกท่านนะเจ้า สำหรับคลิปนี้แป้งไข่มุกรุ่นดอกโบตั๋นนะเจ้า เป็นภายใต้ยี่ห้อของ Fairy Wings นะคะ ก็อย่างที่เรารู้ว่าเรื่องแป้งเรื่องอะไรอย่างเนี้ยค่ะ อเมริกาก็อาจจะต้องดูแป้งที่แบบว่ามีความ เปิ้นฮ้องว่าคืออเมริกาผิวเขาจะแห้ง เขาร้อนแค่ไหนเขาก็จะบ่มีเหงื่อ ฉะนั้นแป้งก็ต้องมีความชุ่มชื้น มีมอยเจอร์นิดนึงนะเจ้า เพื่อบ่ทำให้หน้าเขาดูแบบหยาบ นี่นะเจ้า ก็จะเป็นกล่องรุ่นดอกไม้แบบนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นดอกโบตั๋นนะเจ้า นะ มีสองสีนะเจ้า ก็คือเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 เอาไปติดตั๋วได้เพราะว่าตลับงามมากเลย แล้วก็ข้างในมีพับมีกระจกหื้อ เนี่ย มีกระจกให้ มีพับนุ่มๆหื้อนะเจ้า แล้วก็มีตั๋วรองถาดแบบนี้ แล้วก็มีเนื้อแป้งแบบนี้นะคะ เนื้อแป้งก็อย่างที่บอกนะเจ้า เฮาเอาไว้แต้มได้สุดวันนะคะ เนื้อแป้งจะนุ่มเนียน เป็นลักษณะของเนื้อไข่มุกนะเจ้า อย่างกลางวันอะไรอย่างเงี้ย เฮาออกไปแบบหน้ามันนะคะ โดยเฉพาะ T-zone เนี่ย เราก็เอามาแต้มได้นะคะ แต้ม วิธีการแต้มแป้งก็แต้ม แต้ม แต้ม แต้มนะคะ แล้วก็เอามาแตะ ก็มีสองสีนะคะ เนื้อบางเบา ใช้น้ำก็ได้ บ่ใช้น้ำก็ได้นะเจ้า ก็จะส่งไปหื้อกับทางทีมงานของเฮาตี้ Good Idea TV นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเขียนว่า Gamberry นะคะ ก็จะมีถุงอย่างนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Good Idea TV ได้ทุกๆวันเลยนะเจ้า กับพิธีกรทุกๆคนเลยนะ สำหรับท่านที่อยู่ในประเทศอื่นๆ ก็สามารถติดต่อทาง LINE แอดได้ตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ หรือเข้าไปทางเว็บไซต์ ติดต่อเว็บไซต์ได้หมด อันนี้จะบ่ยากนะเจ้า สามารถส่งไปได้ทั่วโลก สำหรับสมาชิก Good Idea TV ที่อยู่ต่างประเทศต่างๆ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะเจ้า นะเจ้า แป้งไข่มุกรุ่นดอกโบตั๋นไปเจ้า